ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์นะครับประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ สนใจที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์นะอันนี้ต้องมีองค์ความรู้เรื่องโหราศาสตร์นิดนึงนะครับถึงจะเรียนคอร์สนี้ได้ก็จะเริ่มเปิดสอนวันที่ 7 มิถุนาเป็นเสาร์แรกหลังจากนั้นก็จะเรียนทุกวันเสาร์นะครับเป็นเวลา 5 เดือนนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เลยนะฮะก็จะมีภาคเบื้องต้นก็จะเป็นในวันที่ 8 มิถุนายนนะครับก็เรียน 5 เดือนเหมือนกันนะครับก็ท่านใดสนใจก็ถ้าว่าทั้งเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีทั้งภาคพยากรณ์แล้วก็ภาคเบื้องต้นนะครับสนใจก็ติดต่อมาตามไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีสิงห์นะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะฮะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยเคยผูกดวงด้วยวัน เดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งหลักนะครับเมื่อดาวพระ นะครับอาทิตย์เนี่ยไปสัมพันธ์ดีนะครับก็เฮง ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาได้นะครับก็นะครับในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับนะดาวเดินดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวเรานะครับในช่วงของวันที่1นะฮะจนถึงวันที่14เนี่ย ตัวเราไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปัสสาวะ นะครับองค์เกณฑ์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงสุดของชาวราศีสิงห์แล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของการงาน จะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการเกี่ยวเรื่องของการงานได้ดี นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของกิจการนะมีการดีลงานกันข้ามบริษัทอะไรประมาณนี้จะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ 1-14 เนี่ย สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับคิดอ่านประการใดเกี่ยวเรื่องของการงานคุณจะทำได้ดีในช่วงของนะครับเดือนนี้เลยก็ยินดีด้วยนะครับนะตามความหมายภพเรือนแล้วเนี่ยตนุคือตัวเราอยู่ในเรือนการงานก็จะมีลักษณะของความรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของการงานนะมีเกณฑ์ที่จะมีเกียรติยศชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องงานมีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับคนยอมรับในฝีมือศักยภาพนะครับนะหลายๆอย่างนะเกี่ยวเรื่องงานผมมองว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยอันนี้ให้แบบสุดยอดไปเลยนะประสบผลสำเร็จนะครับก็ยินดีด้วยนะแค่ในพื้นดวงอย่าไปสัมพันธ์ดาวร้ายแล้วก็อย่าไปสัมพันธ์กาลกินีเท่านั้นเอง นะครับคุณถึงจะ ได้ตามคำพยากรณ์ นะแต่ถ้าเกิดว่าสัมพันธ์กาลกินีก็จะ drop มานิดนึงนะครับสัมพันธ์ดาวร้ายก็ต้องดูว่ามาจากภพเรือนไหนก็จะเป็นการขยายเรื่องราวว่ามันจะเกิดอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับนะอ่ะ โอเคนะฮะดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับ1 ถึง 7เนี่ยเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์แห่ง ความมั่นคง นะครับแล้วก็วันที่8จนถึงวันที่14เนี่ยเสวยเทสาตี นะครับก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับอยู่ไม่ติดกับที่นะครับนะแล้วก็วันที่4จนถึงวันที่7เนี่ยเราจะเข้านวางปลุกเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานแบบปังปุริเยเลยอันนี้ถือว่านะครับดีเลยในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็ยินดีด้วยหลังจากนั้นนะครับตนุรักของเราก็ไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะก็ไปอยู่ในภพดีเรือนดีอีกนะฮะเราเรียกว่าตนุนะครับไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็เป็นโชคของราชานั่นก็หมายถึงว่า เราจะเป็นที่นิยมชมชอบของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของการยัดเยียดให้หลายๆอย่างนะก็คือพูดง่ายๆว่าคือโชคดีสุดๆอ่ะ นะ การที่ตนุเนี่ยคือตัวเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยความหมายคือเราจะมีความโชคดีความโชคดีเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเราในลักษณะต่างๆนะถ้าเกิดในพื้นดวงไม่มีอะไรมาขัดนะและไม่ได้สัมพันธ์ดาวแย่ๆนะคุณก็จะได้แบบปังปุริเยเปปุริยังเลยแล้วดาวแบบพระอาทิตย์ด้วยเวลาเป็นราชาโชคเนี่ยมักจะได้จากคนที่มั่งมีสีสุขหรือคนที่เป็นระดับบริหารจัดการได้เป็นระดับเจ้าของกิจการนะฮะก็สามารถที่จะทำให้คุณได้ดังสิ่งที่คุณหวังนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับเป็นจังหวะดีจริงๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะก็ยินดีด้วยนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีเมถุนนะยกย้ายไปในวันที่15ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 11:15 น.นะ15ถึง21เนี่ยเสวยเทสาปีนะอันนี้เลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่อันนี้ต้องเข้าหานิดนึงนะครับถึงจะสำเร็จแล้วก็ในวันที่22ถึง30เนี่ยเสวยฤกษ์ดีเราเรียกว่าเทวีฤกษ์นะครับอันนี้เป็นฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องของฤกษ์นางพญาเนี่ย นะครับก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับ ดาวอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้า คนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเนี่ย เราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้าน รถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ก็ต้องบอกว่า ในช่วงของเดือนนี้เนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ย หลังจากที่ดาวพระอังคารโยกย้ายแล้วเนี่ยโหความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะครับนะเพราะดาวเจ้าเรือนสุภะมาทับรักเนี่ย นะ ตั้งแต่วันที่6นะ ไปจนถึง นะครับวันที่30เวลา โทษทีนะครับตั้งแต่วันที่6ถึง30ถูกต้องแล้วนะครับตั้งแต่เวลาตี 5นะครับ46นาทีเป็นต้นไป นะสุภะก็แปลว่าความจำเริญ ความเจริญก้าวหน้า ทับลัคนาถึงตัวเนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะมีลักษณะของความชำนาญการพิเศษสิ่งที่คุณถนัดอะไรก็แล้วแต่จะเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ได้เร็ว นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามันจะมีความเจริญก้าวหน้าความโชคดีโอกาสดีสิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ยจะมาเข้าหาตัวคุณเลยนะฮะอันนี้ก็ยินดีกับชาวราศีสิงห์นะครับทุกท่านเลยนะอันนี้ยินดีจริงๆนะครับคนที่มีดาวเจ้าเรือนสุภาทับลักษณ์จะไม่ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือในกรณีที่คุณไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนไม่ได้มีดาวแย่ตั้งรับนะครับไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะคุณจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเป็นจังหวะดีในรอบ1ปีนี้เลยที่ดาวเจ้าเรือนสุภามาทับลักษณ์เนี่ย มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะก็มาถึงตัวคุณอีกนะอันนี้ก็คือว่าดี2เด้งเลยนะครับภพสุภะก็ดีภพพันธุก็ดีเนี่ยนะครับเมื่อมาถึงตัวเราเองมาถึง จุดกำเนิดเกิดของเราด้วยเนี่ยนะมันก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินเนาะถึงตัวก็แสดงว่าเราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของ หลักทรัพย์อะไรต่างๆก็ได้นะครับหรือทางที่บ้านเขาอาจจะไหว้วานให้คุณไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้หลักทรัพย์สมบูรณ์ต่างๆก็ได้นะหรือคำว่าพันธุมาถึงตัวแสดงว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งสูงมากนะครับหรือมีเกณฑ์ไปดูงานต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือมีเกณฑ์ให้คุณเนี่ยโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือนะครับเพื่อเป็นอนาคตของคุณในอนาคตการเบื้องหน้าก็ได้ในช่วงนี้นะก็ต้องบอกว่ามีแต่เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ดาวอาทิตย์เป็นตัวเราก็ไปภพดี2เรือนดาวอังคารก็เป็นภพเรือนอันนี้ก็ถือว่าเดือนนี้ก็ถือว่าแจ็คพอตไปสำหรับชาวราศีสิงห์คิดจะทำอะไรยังไงเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จมากๆเลยนะยินดีจริงๆนะครับนะ ดาวอังคารนะครับที่ อยู่ในราศีสิงห์นะเสวยสลิดโทนะก็เป็นเลิกขอเลิกเข้าหานะจุดเฮงเลยจะเป็นในวันที่24นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเราจะเข้าณวางปลูกเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีเด่นเฮงปังนะครับก็ยินดีกับชาวราศีสิงห์นะครับนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณจริงๆเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง ดาวพระพุธนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์มากๆเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับกระแสเงินสด อีกภพเรือนหนึ่ง นะครับในราศีเมถุนเนี่ย เราจะเรียกว่าภพราภะนะครับที่แปลว่าลาภผลผลประโยชน์โอกาสความโชคดีอะไรต่างๆนะก็ต้องบอกเลยนะครับนะตั้งแต่วันที่3นะครับจนถึงวันที่22เนี่ยเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืน35นาทีเป็นต้นไปเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะคุณเป็นเกษตราธิบดีลาภะก็แปลว่ารายได้2รายได้3โอกาส นะครับความโชคดีอะไรต่างๆเนี่ยจะแวะเวียนเข้ามาหาคุณและจะโดดเด่นเรื่องของเอกสารสัญญาการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยโดดเด่นหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยสามารถดีลงานจบงานเกี่ยวเรื่องธุรกิจการค้าอะไรเนี่ยได้ดีนะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรที่มันนะครับ ครบเครื่องแล้วกันนะครบเครื่องนะครับประสบความสำเร็จแบบครบเครื่องเลยนะอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากเรือนที่ดีในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพการเงินนะเขาเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยกระดุมพระก็แปลว่าเงินลาภะแปลว่าลาภผลหรือความโชคดีขึ้นจะมีความโชคดีในเรื่องของรายได้การเงินการทองนะครับอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาจากเงินเดือนประจำหรืออาจจะได้เงินมาจากอะไรก็สุดแท้แต่คือมันจะดึงดูดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความโชคดีเรื่องโอกาสหรือทำให้คุณเองสามารถที่จะนะครับ มีช่องทางในการหาเงินในลักษณะต่างๆนะลองคิดดูว่าเราพอมีศักยภาพพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เฮงจริงๆสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับก็นะครับยินดีจริงๆในกรณีที่ไม่ได้มีอะไรมาขัดนะในพื้นดวงเดิมคุณไม่ได้มีอะไรมาขัดนะคุณก็จะได้ตามคำพยากรณ์แต่ถ้าเกิดในพื้นดวงคุณเนี่ยมีดาวไม่ดีตั้งรับสัมพันธ์การกินีเจอดาวหลิมรณะวินาศเจออะไรประมาณนี้มันก็จะ drop มันก็จะทอนลงไปนะประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็ยินดีด้วย นะครับหลังจากนั้นนะครับนะก็1 ถึง 5นะครับเสวยเทสาตีอ่ะเป็นเลิกยกหูโทรศัพท์หน่อยเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ก็ติดต่อนิดนึงถึงจะดี นะ6 ถึง 14เนี่ยเสวย เทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นางพญาช่วงนั้นก็จะ เป็นที่นิยมชมชอบอยู่ นะครับ15 ถึง 22เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะจุดเฮงเลยนะครับก็คือในวันที่13ถึงวันที่14เราจะเข้านวางปุกเอกทำอะไรช่วงนั้นเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองดีนะหลังจากนั้นจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนลาภผลนะครับจะตกเรือนวินาศนะ วินาศแปลว่าเสียหายนะครับวินาศแปลว่าถูกขัดขวางวินาศก็แปลว่าคดีความวินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้กักขังจองจำนะครับขาดอิสรภาพก็ได้นะวินาศนะคำว่าราภวินาศก็คือถูกคน แย่งของรักนะครับหรือสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่ได้เป็นดังหวังนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งการเงินก็ตกภพวินาศเนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระวินาศนะครับเงินหล่นหายมีคนมาช่วยใช้เงินมีคนมาเบียดเบียนเรื่องเงินเงินทองทองแต่โชคดีตรงที่ว่าดาวพุธเนี่ยท่านเป็นดาวไว นะ1เดือนเนี่ยนะครับท่านก็ย้ายราศีแล้ว นะครับนั่นหมายถึงว่า มันก็เป็นแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองที่ นะครับคุณจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นแล้วเรารู้ว่าดวงดาวเนี่ยหลังจากวันที่ ยกย้ายมาในวันที่23ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยช่วงนี้คุณจะต้องมีการวางแผนเรื่องเงินเรื่องทองนิดนึงนะครับท่านย้ายมาตอน 01:05 น.นะครับนั่นก็หมายความว่าเรื่องเงินเรื่องทองตั้งแต่วันที่23ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยชาวราศีสิงห์คุณจะต้องมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงิน นะครับการเงินการทองจะใช้จ่ายอะไรยังไงต้องมีการ มีความรอบคอบนะครับนะไม่ใช่ว่าปล่อยตามใจตัวเองหรืออะไรประมาณนี้นะและการเงินการทองมีเกณฑ์ที่จะเสียหายที่เกิดจาก ข้อสัญญานะครับที่ ไม่ชัดเจนที่มันคลุมเครืออะไรประมาณนี้ระมัดระวังหน่อยเพราะดาวพุธเป็นดาวขีดเขียนเป็นดาวสื่อสารเมื่อตกภพวินาศแล้วอ่ะมันจะมีปัญหาเพราะการสื่อสารเป็นหลัก นะครับยังไงก็ระมัดระวังไว้นิดนึงแต่ก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนะระมัดระวังไว้แล้วกันนะ ดาวพระพุธเข้าในราศีกรกฎนะ23ถึง24เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะครับ25ถึง30เสวยราชาฤกษ์ก็ ราชาฤกษ์ที่อยู่ในเรือนวินาศก็อย่าหน้าใหญ่ในโตระมัดระวังแค่นี้พอนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาว ในราศีธนูเนี่ย เราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดริเริ่ม อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ย อันนี้เป็นเรือนไม่ดี เราจะเรียกว่าภพมรณะ มรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ ผิดหวังไม่ได้ดังใจ นะครับอ่ะมุมดีก่อน ดาวเจ้าเรือน นะครับปุตตะเบลาพะเนี่ยนะแล้วก็เล็งเรือนตัวเองเห็นไหม เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เล็งเรือนตัวเองเพราะเราเป็นเจ้าเรือนในราศีธนูเนี่ยจะให้ผลเนี่ยมากกว่าเดิม3เท่าถึง5เท่าเลยนะแล้วตามภพเรือนก็ถือว่าผ่านปุตตะปุตตะแปลว่าไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์บุตรหลานลูกหลานเนาะสินค้าบริการอะไรก็ว่ากันไป ปุตตะไปอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาโครงการโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยจะส่งเสริมผลักดันสนับสนุนให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยประสบความสำเร็จไปเสนอโครงการโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรจะดีโดดเด่นเรื่องของการปกครองลูกหลานบุตรหลานนะครับสั่งการอะไรต่างๆก็ดีนะครับบางคนก็มีเกณฑ์นะครับเกี่ยวในเรื่องของออกดอกออกผลนะครับได้เงินจาก การเก็งกำไร ได้เงินจากหุ้นได้เงินจากอะไรอะสกุลเงินต่างๆก็ถือว่าได้เหมือนกันอันนี้แต่ถ้าเป็นแนวหุ้นแนวอะไรเงี้ยคุณต้อง มีองค์ความรู้นิดนึงนะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ง่าย พวกเล่นหุ้นเล่นอะไรพวกเนี้ย ไม่ง่ายเลยเพราะว่าเราเป็นรายย่อยยังไงเราสู้สถาบันสู้ต่างชาติสู้โบรกเกอร์สู้อะไรพวกนี้เราสู้ไม่ได้หรอกนะครับนะต้องมีความรู้นะครับเว้นแต่ว่าแบบ เอาแค่ช่องเดียวอย่างเงี้ยโอเคยังพอไหวไม่ต้องใช้ความรู้เยอะเห็นขึ้นปุ๊บซื้อตอนราคาถูกขึ้นมา1ช่อง2ช่องขายเลยอย่างเงี้ยอ่ะ พอได้ถ้าผิดทางยอมคัดตัดออกเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้นะแต่ถ้าเกิดถือยาวนี่คือก็อีกอย่างหนึ่งต้องมีความรู้อันนี้นะแนะนำเพราะว่าชาวราศีสิงห์หลายคนจะเริ่มมาสนใจเกี่ยวเรื่องของ การเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวเรื่องของหุ้นเรื่องของเงินดิจิตอลคริปโต อะไรประมาณนี้เยอะขึ้นนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตัวเองถึงเป็นอย่างนี้นะเป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นเองนะครับเพราะดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะไปลาภะเนี่ยก็คือมันงอกเงยขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างช่วงเดือนนี้นะเดี๋ยวจะมีพวกเพื่อนฝูงพวกอะไรเงี้ยจะมาคอยแนะนำเพราะว่าตนุรักเราอ่ะอยู่ในเรือนลาภะเราอยากจะได้รายได้เสริมอยู่แล้วแล้วพอพฤหัสคู่มิตรเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยมันเลยส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะมีโอกาสบางคนก็ไปเล่นทองบางคนก็เล่นบิตคอยน์ นะหรือตระกูลแต่บิตคอยน์มันแพงกันไปอ่ะ3 ล้านกว่านะก็เราเรียกว่าพวกคริปโตต่างๆก็ได้ นะครับหรือหุ้นหรืออะไรประมาณเนี้ยจะมีคนมาแนะนำคุณนะฮะสำหรับคนที่ชอบหรือไม่คุณก็เปิดดูตามช่องต่างๆเนี่ยคุณก็จะมีองค์ความรู้มากขึ้นเกี่ยวเรื่องพวกนี้นะแต่บอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะครับ เรื่องหุ้นเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายต้องมีความรู้นะครับอ่ะ โอเคต่อไปนะครับก็ในราศีมีนนะครับมาจากภพมรณะนะครับมรณะไปลาภะ ถ้ามาจากภพเรือนที่ดีนะถ้ามาจากทักษะที่ดีเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้พวก เงินมรดกก็มีนะหรือได้แบบ อะไรที่มันมาแบบฟุกๆคนอื่นทำไม่ได้ได้โครงการได้โครงการโปรเจกต์ส้มหล่นน่ะ นะเขาดิวกันอย่างดีแล้วไม่รู้มันตกลงกันที่ท่าไหนมาตกลงที่เราเฉยเลยอะไรประมาณดิวเขาดิวกันไม่ได้ไงสุดท้ายมาลงที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องมรณะทำให้เกิดลาภผลในกรณีที่ไม่ได้สัมพันธ์กาลีนะมันจะเป็นประมาณนี้นะก็คือจะมีความโชคดีอะไรเกิดขึ้นมานั่นแหละแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีมันกลายเป็นว่าเราจะได้อะไรที่มันเป็นเผือกร้อนได้อะไรที่เป็นงานไหว้วานได้อะไรที่มันเป็นงานฟรีอ่ะนะมรณะลาภะอย่างเงี้ย นะมันแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะฮะบางทีเรามีความรู้ความสามารถคนอื่นก็เอาความรู้ความสามารถเราเสร็จปุ๊บเราไม่ได้อะไรเลย นะเขาได้หน้าเขาได้อะไรไปเราก็ได้คำขอบใจขอบใจนะประมาณนี้นะก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเหตุผลเพราะว่าดาวเขาเป็นคู่มิตรกันไงเวลาดาวคู่มิตรเจอกันเนี่ยมันเป็นน้ำท่วมปากมันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก ถ้าเป็นศัตรูมันยังแบบปฏิเสธได้นะถ้าเป็นศัตรูเราก็ยังปฏิเสธได้แต่ถ้าเป็นคู่มิตรบางทีมันอลุ่มอล่วยมันหยวนมันอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมีเรื่องของบุญทุนความแค้นกันมา หลายหลายครั้งอ่ะ ครั้งนี้เขาได้ครั้งนี้เราได้ก็สลับสลับกันไปประมาณนี้นะถ้าเป็นการกินีก็ระมัดระวังหน่อยจะรักษาทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะครับนะอ่ะ โอเคเสวยนะครับเทวีฤกษ์ด้วยนะครับก็เป็นฤกษ์นางพญานั่นแหละถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีอ่ะต่อไปดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุล เราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกัน นะครับอีกภพเรือนเป็นเรือนที่ดีนะฮะเราจะเรียกว่าภพนะครับ กัมมะนะฮะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย นะครับตั้งแต่มกราเลยเนี่ยนะ มาจนถึงวันที่1มิถุนาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยแต่หลังจากวันที่2เป็นต้นไปเนี่ย จะดีแล้วนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยมาตกอยู่ในภพสุภะแล้วนะครับรอตั้งแต่วันที่2มิยอเป็นต้นไป นะครับเวลาเที่ยงคืน15นาทีนะ เอาตามชื่อเลยกัมมะก็แปลว่างานวิถีชีวิตสุภะก็แปลว่าความดีงามแสดงว่า งานมีแต่ความดีงามหรืองานมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับคนตกงานมีเกณฑ์ได้งาน นะครับคนที่มีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องงานก็จะมีทางออกคลี่คลายในลักษณะต่างๆนะครับมีคนคอยช่วยเหลือคิดหวังอะไรเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาสสำเร็จนะครับมีเกณฑ์จะโยกย้ายไปในที่ที่ตัวเองพึงพอใจโยกย้ายกลับบ้านโยกย้ายอยู่ใกล้แฟน ได้หมดนะครับเขาเรียกว่าโอกาสเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดีที่เฮงสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับก่อนหน้านั้นเพื่อนฝูงก็ เอาเปรียบนะเมื่อก่อนหน้านั้นอยู่ตรงนี้นะครับ125วันตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาแล้วนะเขาเรียกว่าสหชะมาสุภะเนี่ยจะมีเพื่อนที่ดีนะครับที่คอยผลักดันเพื่อนที่อิจฉาริษยาก็มีเหตุให้ต้องเลิกคบกันหรือมีเหตุให้ต้องย้ายแผนกไม่ต้องเจอหน้ากันนะครับหรือเขาละอายแก่ใจตัวเองนะครับเองอะไรประมาณนี้ที่เคยแบบคิดไม่ดีกับเราก็เริ่มกลับมาคิดที่ดีกับเราอะไรประมาณนี้มันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย นะครับถ้าคนไหนที่ยังมีเชื้อแห่งความดีเขาก็จะกลับมาเป็นมิตรที่ดีต่อเราแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ ไม่มีดีเลยก็จะมีเหตุให้ต้อง ออกไปจากวิถีชีวิตเราจะย้ายแผนก ย้ายหน้าที่ย้ายงานย้ายอะไรก็สุดแท้แต่มีเหตุให้ไม่ได้เจอกันแหละนะเพราะคำว่าสหชะไปอยู่ในภพสุภะเนี่ยแปลว่าเราจะต้องได้กัลยาณมิตรเท่านั้นที่คอยมาช่วยเหลือ คนไหนที่คิดไม่ดีก็จะมีเหตุให้ออกไปจากชีวิตเรานั่นเองนะครับนะอ่ะโอเคนะครับดาวพระศุกร์ก็ถือว่าให้คุณ นะครับก็ถ้าเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดตกงานอยู่แล้วอยากได้งานเนี่ยถ้าหาโอกาส นะครับไปทำบุญนะครับด้วยน้ำเปล่า21ขวดนะครับกับพระก็ได้หรือจะเป็นคนยากไร้คนลำบากหรือจะเป็นใครก็ได้นะครับนะเอาให้ได้สัก21ขวด นะครับครบ21ขวดแล้วก็ ขอพรก็ได้นะครับขอให้ประสบผลสำเร็จเรื่องงานการงานที่เคยยุ่งวุ่นวายก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะไปสมัครงานไปสัมภาษณ์ก็ขอให้ราบรื่นนะขอให้ได้งานที่ตัวเองที่หวังเงินเดือนอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละนะก็ประมาณนี้นะครับนะอ่ะ โอเค นะครับดาวพระศุกร์นะอยู่ในราศีเมษ1 ถึง 14เสวยสริโท นะครับก็เป็นเลิกขอเลิกชูชกนะครับแล้วก็วันที่15ถึง28นะครับเสวย มหัทโนแห่งเลิกแลกเปลี่ยนเลิกผลประโยชน์นะแล้วก็วันที่29ถึง30เสวยโจโลเลิกนะครับก็เป็นเลิก วางแผนนะจุดให้คุณก็เป็นวันที่12ถึงวันที่14เราจะเข้านวามปู่เอกนะครับคุมโทษคุมภัยแล้วก็วันที่25ถึง28เนี่ยก็เข้านวามปู่เอกอีกคุมโทษคุมภัยทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับก็ถือว่าเฮงนะ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะดาวพระเสาร์เนี่ยเอาละท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอลิที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจ ไปอยู่ในราศีมีนนะครับนะก็เขาเรียกว่าอลิมรณะถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินี นะแล้วในพื้นดวงเดิมไม่ได้มีอะไรมาขัดนะครับนะก็แสดงว่าศัตรูจะแพ้ภัยตนเอง นะครับหรือเรารู้วิธีการที่จะปองดองหรือรู้วิธีที่จะเข้าหากับคนที่เรารู้สึกไม่ชอบ เขาเรียกปรับตัวเราสามารถปรับตัวได้ว่าเอ้ยคนนี้ไม่ชอบแบบนี้เราไม่แย่แบบนี้เราไม่ไปกวนเขาแบบนี้หรือเราไม่ไปสร้างศัตรูเนี่ยอันนี้คือหลักความเป็นจริงนะอริมรณะคือรู้จักเอาตัวรอดนะประมาณนี้ว่าเอ้ยคนนี้มีจุดอ่อนตรงนี้ เราก็จะไม่ไปพูดจี้ใจดำเขาคนนี้ชอบแบบนี้เราก็ พูดในสิ่งที่เขาชอบอะไรประมาณนี้เขาเรียกรู้จักการ เอาตัวรอดนะทำให้ปัญหาต่างๆไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดในกรณีไหนที่ว่า ดาวเสาร์เป็นกาลกินีอันนี้มันจะยุ่งนิดนึงนะเขาเรียกว่าอริดาวเจ้าเรือนอริเป็นกาลกินีอยู่ในเรือนมรณะก็แสดงว่าทุกเกี่ยวเรื่องของหนี้สินทุกเกี่ยวเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรประมาณนี้มันก็จะออกแนวทุกข์ก็อันนี้ก็ต้องใช้ปัญญานิดนึง นะครับใช้ปัญญาในที่นี้ก็คืออาจจะต้องเรียนรู้นิดนึงเรายังโชคดีตรงที่ว่าเราไปอยู่ในเรือนพฤหัสและพฤหัสเราอ่ะคุ้มไว้ พฤหัสเรายังอยู่ในเรือนลาภะปรับใดที่เราเอง ติดขัดเรื่องอะไรก็เอาลักษณะของความรู้เรียนรู้ศึกษาอะไรประมาณนี้เนาะมันจะช่วยได้นะ แล้วก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทางออกที่ดีก็คือว่า จะมีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่เนืองๆนะเราจะไม่ขาดคนช่วยเหลือนะครับยิ่งแบบเราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นคนว่านอนสอนง่ายเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือปัญหาอะไรต่างๆคุณเนี่ยนะถ้าเขาช่วยได้นะโดยที่เขาก็ไม่ได้ลำบากเดือดร้อนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเวลาดาวเจ้าเรือนอริตกมรณะยังไงก็พยายามอย่าสร้างศัตรูอย่าก่อหนี้ก่อสินดีที่สุดนะครับนะช่วงนี้จะใจร้อนนิดนึงเพราะว่าเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับต่อไปนะครับดาวพระราหู อันนี้ดีนะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีกุมเนี่ยเราเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ต้องบอกว่ารอดยากแล้วล่ะนะครับเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ มีคู่ครองเพราะว่าดาวอังคารมาแล้วดาวอังคารย้ายมาเนี่ย นะมาจากสุภะมาจากพันธุเนี่ยเล็งมาปุ๊บเนี่ยนะครับชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์นะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นดีเห็นยามเห็นชอบเกี่ยวเรื่องของความรักของคุณนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะหาคู่หรืออาจจะถามไถ่เกี่ยวกับชีวิตคู่เราหรืออะไรประมาณนี้ นะครับแล้วด้วยดาวอังคารกับดาวราหูเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่เปย์นะครับบางทีเนี่ยอาจจะได้แบบลักษณะแบบ ช่วยเหลือเต็มที่อย่างเงี้ยสมมติว่าบางทีไปชอบลูกสาวหรือ ชอบลูกชายแล้วแบบไม่มีฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ออกให้เลยอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้หรือให้แต่งงานสินสอดคืนหมดอย่างเงี้ยมันออกแนวอย่างนี้เลยเพราะอะไรป่ะ เพราะว่ามันเปย์ไงเนี่ยอังคารกับราหูเนี่ยเวลาเล็งกันเมื่อไหร่นี่คือโหใจถึงใจกว้าง ทีนี้เราก็ต้องรู้เดี๋ยวว่าใจถึงใจกว้างมาจากไหนอ่ะก็มาจากสุภะกับคุณพ่อมาจากพันธุคุณแม่ญาติพี่น้องนะหัวหน้างานอะไรประมาณนี้นะถ้าเราเป็นเด็กดีเราเป็นคนที่ดี อะไรประมาณนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาก็จะทุ่มเทอะไรให้เราเต็มที่นะอันนี้ก็คือถือว่ามุมดีแหละนะถือว่ามุมดีนะจะชี้ให้เห็นว่าเวลาดาวชุเรือนปัตตานีเป็นเกษตรเนี่ยมันจะได้คู่บุพเพสันนิวาสนะครับมันจะได้คนที่แบบว่า คนที่เป็นเนื้อคู่เราอ่ะในอดีตชาติอ่ะนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมาจับคุณจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าในรอบ1 ปีครึ่ง ที่ราหูอยู่ตำแหน่งเนี้ย คุณจะมีความรู้สึกเหมือนเคยเจอคนนี้มาก่อน คุณจะมีความรู้สึกว่า บางคนเซนส์แรงนะเหมือนในหนังเลยโอ้ฝันอะไรประมาณนี้เลยเงี้ยบางคนก็จะฝันว่ามีงูมารัดโอ้โหอะไรประมาณเนี้ย อะไรประมาณนี้รัดอย่างเดียวไม่เป็นไรถ้ากัดด้วยนี่คือไปไหนไม่ได้เลยนะถ้าเกิดฝันว่ามีงูรัดแล้วงูกัดปั้งเนี่ยเดี๋ยวคุณเจอและเนื้อคู่พอกัดปุ๊บนี่คือจบเลยอยู่กันไปยาวเลยล่ะนะเลือกดูดีๆถ้าเกิดว่า คนที่เข้ามาเขาเป็นคนดีกัด ก็ได้คู่ดีไงแต่ถ้าเกิดแบบโอ้โหใช้ชีวิตแบบ เสเพไม่มีอนาคตไม่มีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหงานงอกเลยนะ ถ้าเจอคู่ไม่ดีตัวอะไรนี้มันเลื้อรังไป1 ปีครึ่งพี่ฉะนั้นแล้วเวลาจะเลือกใครทั้งทีก็ต้องเลือกให้ดีแต่ไอ้ที่เป็นแบบ ที่ผมว่าเมื่อกี้ต้องเป็นกาลกินีเราถึงจะเจอประมาณนี้เขาเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม แต่ถ้าเป็นทักษะที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาสนะครับประมาณนี้ให้เราคอยสังเกตตัวเราเองว่าคนที่เราเข้ามาเนี่ยแล้วเรารู้สึกชอบเนี่ย เป็นยังไงถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยแล้วเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเรามีแต่ความลำบากเนี่ยก็ ปางห้ามญาติไปนะครับเลิกกันไปเดี๋ยวมันจะมีคนใหม่เข้ามานะเอาจริงๆนะครับนะไม่ใช่ว่าหมดล็อตนี้แล้วมันจะหาไม่ได้นะเพราะยังไงเนี่ย1 ปีครึ่งยังไงคุณต้องมีอยู่แล้วราศีสิงห์เนี่ยนะครับตามดวงดาวเนี่ยเขาต้องเอาคนที่ดีเข้ามาหาคุณจนได้อะนะครับที่ฉะนั้นแล้วคนไหนใช่นะก็รักษาไว้ให้ดีคนไหนไม่ใช่ก็ นะครับก็คุยกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคก็ราหูก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับดาวพระเกตไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระหน่อยอยู่เรือนวินาศเนี่ยจะทำให้แบบวุ่นวายเจอแต่เรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเจอแต่เรื่องปวดหัวเข้ามาอยู่เนืองๆนะก็ขอให้รู้ว่าเราจะรู้สึกร้อนร้อนรุ่มร้อน ร้อนใจร้อนอะไรประมาณนี้นะครับพอสมควรนะไม่ได้ดังใจนะยังไงก็ให้รู้ว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาบ่อยๆนะครับนึกถึงคนที่ ทำให้เราทุกข์นะแล้วก็ขออโหสิกรรมตัดเวรตัดกรรมกันไปนะครับชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้านะครับอ่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดสนใจนะครับที่จะดูดวงกับผมก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็มีโปรอยู่ที่60นาที500บาทอันนี้เป็นลักษณะของการจองคิวนะครับก็รันตามคิวนะครับนะก็ราคาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากรออยากจะดูเลยก็ติดต่อเข้ามาวันนี้พรุ่งนี้ก็จะได้ดูเลยก็อยู่ที่ราคาปกตินะ อยู่ที่999 บาท60นาทีนะครับสำหรับท่านที่จะเรียนกับผมก็สามารถติดต่อตามแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับก็จะสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นะครับสาขาวราชนัดดานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้อ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุ9ฮินดูทรอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับอันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ